การ์ตูนมาเสิร์ฟความสุขด้วย สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ZP Auto สีขาวมุก ปี สองพันยี่สิบสาม ให้กับพี่ทอง พี่ทองมีฤกษ์ออกรถในวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า นาทีการ์ตูนขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่พี่ทองไว้ใจให้การ์ตูนดูแลเป็นที่ปรึกษาการขายการ์ตูนดีใจมาก ๆ นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอีซูซุแสงหงส์ฉะเชิงเทราการ์ตูนขอให้รถคันนี้เป็นรถค้ำคูณ เป็นรถเสริมเรื่องการงาน เสริมดวง ธุรกิจการงาน ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้รถคันนี้นะคะ พี่ทองขับเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะคะการ์ตูนขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ